มื้อนี้นะคะมินก็มาเสิร์ฟเมนูเปลืองข้าวกันค่ะ กับเมนูข้าวหน้าไก่ผัดสามเกลอนะคะ จะบอกว่ายิ่งนำมาทานคู่กับข้าวหอมมะลินะคะ ทุกคนจะบอกมันเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลยค่ะ และข้าวที่มินหุงในวันนี้นะคะ ก็เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์ตาชามทอง จะบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่หุงไว้แล้วนะคะ ทิ้งไว้ข้าวก็ยังนุ่มอยู่เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับรางวัลความอร่อยระดับนานาชาติเลยค่ะ เพราะว่ามีการตรวจ ดี เอ็น เอ ทุกถุงนะคะ เป็นข้าวที่หุงหอมชัวร์และถ้าใครนะคะอยากได้ข้าวหอมมะลิแบบอีสานแท้ ที่หอมนุ่มอร่อยต้องชามทองเท่านั้นค่ะ ระหว่างที่เราหุงข้าวอยู่นะคะ มินก็จะนำเนื้อไก่ค่ะมาหมักกับน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันงา น้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นค่ะก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ก่อนนะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะก็ตั้งกระทะเทน้ำมันค่ะ แล้วก็นำสามเกลอที่เราตำนะคะ ไปผัดให้จนหอมเลยค่ะ พอหอมแล้วนะคะ ก็นำเนื้อไก่ที่เราหมักทิ้งไว้ค่ะ ลงไปผัดได้เลยค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ เพื่อให้สีไก่ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้าวที่หุงไว้นะคะ ก็สุกพอดีเลยค่ะ เปิดออกมานะคะก็คือหอมมากๆค่ะ แล้วทุกคนดูข้าวที่ตักนะคะ ก็จะมีความยาวขาวนุ่มของเม็ดข้าวก็คือน่ากินมากๆ แล้วก็ตักไก่นะคะ มาราดลงบนข้าวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็โปะด้วยไข่ดาวค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ มินก็จะตักใส่กล่องเก็บแช่ฟรีซไว้ทานมื้อต่อไปค่ะ จะบอกว่าข้าวที่ฟรีซแล้วนำมาอุ่นนะคะ ข้าวก็ยังคือนุ่มอยู่มากๆเลยค่ะ และสำหรับพิกัดข้าวหอมมะลิอีสานแท้ตาชามทองหาซื้อได้ที่กูเม่มาร์เก็ตทุกสาขาเลยนะ